6 เหตุผลที่ต้องถือเงินดิจิทัล ณ ปัจจุบันมีเทคโนโลยีใหม่ๆ เกิดขึ้นมากมายที่กำลังจะมายกระดับวิถีชีวิตความเป็นอยู่แบบเดิมๆ ให้มีความสะดวกสบายยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการสั่งอาหารผ่านแอปอย่าง Grab หรือ Line การประชุมทางไกลโดยใช้ Zoom หรือ Hangout แอปพลิเคชันที่สนับสนุนด้านการทำงานอย่าง Trello หรือ Slack และอีกหนึ่งเทคโนโลยีที่สามารถอำนวยความสะดวกสบายให้กับการเงินอย่าง Social Banking ที่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยสกุลเงินดิจิทัล และเทคโนโลยีบล็อกเชน เหตุผลที่คุณต้องเลือกถือสกุลเงินดิจิทัลคืออะไรบ้าง 1. โปร่งใส 2. เป็นของคุณอย่างแท้จริง 3. ทางเลือกสำหรับลงทุน 4. เข้าถึงทุกคน 5. แฮกไม่ได้ 6. ยังพัฒนาไปได้อย่างไม่สิ้นสุด